สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอาวอาสู่ผู้สุคน ที่ติดตามรับชมและฟังไอ้ช่อง YouTube บ่าวอีสานภูธรของผมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้พี่น้อง กวาดบ้านเก็บบ้าน ก็เลยไปพ้อรูปอัลบั้มเก่าๆเป็นอัลบั้มงานบวช ผ่านมาได้สิบกว่าปีแล้วมั้งผมว่า ก็เลยเสียมาให้พี่น้องพี่น้องเบิ่งแล้วก็ชม เพิ่นว่า เวลาเปลี่ยนไปใจคนก็เปลี่ยนตาม รูปและนามบ่ห่อนเที่ยงองค์สัมมาเพิ่นว่าไว้ ครับเราบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างดอกเนาะ <laughs> ก็ได้เตรียมรูปเตรียมมันนั่นลง มันเป็นรูปสไลด์ เพื่อให้พี่ๆน้องๆ ผู้คนฮู้จักก็ดีบ่ฮู้จักก็ดีก็เบิ่งกันไป ว่าเป็นจั่งซั้นล่ะจะว่า
มื้อนั้นงานบวชก็แขกเหรื่อก็มาหลายอยู่ นี่ก็ แม่เป็นคนตัดผมให้ นี่ก็พ่อใหญ่ แต่ว่าเลาก็เสียไปแล้วล่ะวะพ่อใหญ่นี่ก็ดาย ผู้เฒ่าอยู่บ้าน โอ้ยมีหลายคนอยู่ นี่ จำได้ป้าทำ นี่ก็พี่แกะเนี่ยลูกพี่ใหญ่ตั่วนี่พี่แกะ พี่ขวัญนี่นี่ก็พี่ขวัญ นี่ยูกิมาจากประเทศเยอรมันพู้นล่ะเขาก็ดาย นี่ก็พี่สาวเขา มาจากเยอรมันคือกัน กับทิดแสง นี่ก็มัคทายกเพิ่นก็ช่วยสอนสวดนี่ล่ะ หน้านาคสมัยแต่สิบปีก่อนน่ะ ครับนี่ก็ภาพรวม โอ้ยคิดฮอดกลับไป ผู้เพิ่นผู้เพิ่นอยู่ก็อยู่ผู้เพิ่นยังบ่ไอ้บ่ บ่อยู่แล้วก็ไปแล้วก็หลายอยู่ ในภาพก็ดายก็ผ่านมาหลายแล้วเนาะสิบกว่าปีแล้วเว้ย นาคก็มีกันสามคนก็มีผมมีผู้ข้ามีน้องชายแล้วก็ มีนาคอรุณ ก็บ้านติดกันแล้วก็เครือญาติกันทั้งนั้นล่ะนี่นาคอรุณนำหน้าเลาเป็นลูกพี่ ใหญ่ นี่ทิดแสงย่างนำหน้าตอน ฟ้อนอยู่นั่น นี่ลุงเป มีญาติโอ้ย หลายอยู่ครับ ขึ้นโบสถ์ ท้ายนี่ก็ภาพ นี่ก็เป็นภาพรวมถ่ายคู่กัน แม่ทิดแสงพี่น้อย แล้วก็พระเอกแล้วก็กับตัวผมนี่ล่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ครับ ได้เห็นรูปงานบงงานบวชของผม แต่ว่าก็เป็นความทรงจำดีๆของผม เป็นความทรงจำในอดีต ที่ผ่านมาในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตลูกผู้ชาย ทุกคนแหละครับของ คนอีสานบ้านเฮาเนี่ย มันก็ต้องได้บวชเรียนเขียนอ่านให้พ่อให้แม่ เห็นเพิ่นว่าซั่นดอกว่า ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็ต้องเคยผ่าน มาคือกันช่วงเวลาที่มีคุณค่า ได้บวช ได้ทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ เนาะครับเนาะ บ่มีหยังหลายขอขอบคุณที่ติดตาม รับชม ช่องบ่าวอีสานภูธร ของผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อ